สวัสดีครับ อยู่กับผมกี้นักขุดคือเก่าครับวันนี้ มาถึงแล้วครับ SANY มาถึงเมื่อคืนนี้ครับ ไปรับตัวมาจากบัวเชษ มาหอดเมื่อคืนนี้มาถึงเมื่อนี้ก็ลุยงานเลยครับ จัดจัดครับ เจอกับ รุ่นสิบนะครับ ตักอยู่ข้างๆกันนี่ครับปะทะกัน เป็นมวยถูกคู่ครับวันนี้ มวยถูกคู่ครับ ความเร็วนี่ จัดตั้งสองคันครับ อีกขนาด เดียวกันนะครับ แต่ความแรงนี่น่าจะไอ เจ้า SANY ครับ แห้งกว่า จัดเต็มบุ่มเต็มบุ่มครับ ดินเดี๋ยวนี้มักแห้งครับ SANY เจาะเต็มทีเลย จัด SANY นี่มาจากไอ้นี่นะครับ บัวเชษ เป็นนักขุดมาจาก แดนโควิดเลยครับคันนี้แดนโควิด หรือประเทศจีนเนาะพี่น้องเนาะ มาจากประเทศจีน เป็นแดนโควิด เสียงสองคันนี่ปะทะกันนี่เสียง กล่องเลยนะครับนี่เสียงกล่องเลยขนาดสองคันเลยครับ ใส่จัดๆเลย คันนี้ก็มาพร้อมกันกับไอ้เจ้า SANY เฮาเมื่อคืนได้ครับคันนี้ เจ้าล็อกนี่ นี่ครับสูสีขนาดใดครับตักพร้อมกันนี่ออกพร้อมกันครับสองคันนี้ แล่นกันแบบ มั่นเลยครับตัวนี้ วิ่งกันแบบสุดมันครับรถดำเฮา กำลังเริ่มเปิดบ่อได้ ยังบ่ทันกว้างปานใดครับ เป็นมวยถูกคู่อีหลีครับ รถดำนี่ยังทันพอเลยครับ ยังมาบ่ทันพออยู่ ยังมาได้ ตอนนี้มีอยู่หาคันครับ เจ้ามาเทนเฮาก็เร็วบ่ใส่ย่อยเลยครับ จวดเป็นจวด ตักแบบนี้สบายสบายครับ ตักอยู่เทิง กองดินแบบนี้ อื้อหือ เร็วบ่เร็วเบิ่งกันเลยครับ รถสองคันนี้เดี๋ยวผมสิไปถ่ายมุม มุมที่เห็นทั้งสองคันครับ ให้เบิ่ง ลึกแล้วครับอยู่นี่ ตอนนี้ ขุดลงแบบลึกแล้วครับ ชั้นแรก นี่ครับ ลึกบ่ลึก เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นไปยืนเบิ่งอยู่มุมนี้ครับอันนี้ นี่ครับ มุมนี้เห็นชัดจ๋าเลยครับ ทั้งสองเลย สิบล้อนี่ก็แล่นม่วนครับมื้อนี้ พอดินบ่มีเละบ่มีนิ่มมีหยังเลยแข็งอย่างเดียวครับ บ่ต้องย้านติดบ่ต้องย้านหยังเลยครับ แต่สิบล้อยังบ่ทันครบครับ ยังบ่ทันพออยู่ มัดต่อมัดครับ ตักต่อตักครับ ระหว่างSANYกับ มาร์คเทน โอ้ เอาแล้วพี่น้อง สงสัยรถดำเฮาบ่ได้ยินเสียงแตรครับ เมื่อคืนนี้ไปเอารถ SANY มานะครับมาถึงตีสองครับเมื่อคืนนี้ผมมา ขับรถเบิดมือกันครับพี่น้องเมื่อวานนี้ ออกจาก นี่ สองโมงกว่าครับกลับมาถึงตีสอง ใส่เวลาเดินทางโอ้แบบ เบิดมือครับเบิดมือเกียบเบิดคืนอีก มานอนเอาตอน ตีสองกว่าๆนะครับมาถึงแคมป์ ได้จอดพักผ่อนนอน ตื่นเช้ามาก็ทำงานคือเก่าครับบัดนี้ ตักต่อตัก รอบต่อรอบครับ เต็มแล้วครับคันนั้น เร็วจัดอีหลีครับทั้งสองคันนี้ เป็นการแท็กทีมที่ถือคู่อีครับรถสองรุ่นนี้ สังเกตเบิ่งดินเด้อพี่น้อง เทดีบ่ติดเลยครับบ่ติดอุกีเลย เป็นดินที่แห้งผง เหนียวครับแต่ว่ามันบ่ค่อยติดครับเป็นเหนียวแบบจังใดล่ะครับเหนียวขี้หมอดนะครับ แล้วก็ขุดออกเร็วครับ ขุดออกเร็ว ตอนนี้รถดำเอาบ่ทันพอครับพี่น้องถ้ารถดำเอาพอนี่มันสิเร็วขึ้นกว่านี้ครับคือตอนนี้ยัง มี แมคโครยังได้ถ่าอยู่ครับ ใส่ก็ใส่แบบ ถือว่าเต็มที่แล้วครับตอนนี้ ใส่ได้เต็มที่แล้ว นี่ครับ ใส่ดินนี่ จัดๆทั้งนั้นครับ เพราะว่าต้องการดินออกครับ ต้องการคิวดินออก แล้วก็วิ่งไกลนิดเดียวครับ เบิ่งครับพี่น้อง รอบต่อรอบ เที่ยวต่อเที่ยวเลยครับ บรรยายหลายก็บ่ได้ครับมื้อนี้เจ็บคอ มันบ่ค่อยได้ นอนนะครับเมื่อคืนนี้ นอนบ่เต็มที่ เจ็บคอครับ เว้าเสียงก็บ่ค่อยออกครับ เบิ่งภาพเอาก็ได้ก็แล้วกันนะครับพี่น้อง งานเฮานี่ก็มื้อที่ มื้อที่สามแล้วครับนี่ มื้อที่สาม มื้อที่สี่ครับมื้อนี้มื้อที่สี่ แต่ก็ยังบ่ทันลงโตเที่ยวเท่าที่เท่าไหร่ครับหน้างานเฮา ยังเป็นตะกุกตะกักอยู่ เบิ่งครับ ตักพร้อมกันแบบนี้ครับ สูสีกันเลยครับ เบิ่งว่าคันใดครับที่เต็มก่อน แต่ว่ากะ เจ้า SANY ครับตักก่อนครับ ตักก่อน เดี๋ยวก็เอาความเร็วเขาว่าครับ นะครับ SANY ไปก่อนแล้วครับ เต็มแล้ว นี่นะครับตากอน กับโบกี้โบกี้ครับถ้าเปรียบเทียบใส่กันแล้วความเร็วนี่คือไปนำกันได้เลยครับ ว่ามีคันใดเร็วกว่าไผผมว่าในสายตานะ แต่ว่าเรื่องพละกำลังนี่ SANY เฮา ต้องมาแห้งกว่าอยู่แล้วนะครับ จัดๆเลย คลิปนี้ก็สิได้ ฝากไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจังเบิ่งกันอีกครับคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้าสวัสดีครับ